แฟนเก่า แต่บ่ได้หวังอิหยังเดล่ะ ยามอายกายมากะแวแน่สำนั้นเรา
ขอบพระคุณ Super Thanks ด้วยนะคะ
ก็คนเคยหา จึงยังหวังดีคือเก่าบ่คิดเมืองหากอายกับเขา เป็นแค่น้องสาวก็พอ ทะเบียนรถจอกอคำมวลน้องจำได้ดีเห็นขับผ่านหน้าบ้านหลายทีทางเลขสิบสองที่น้องเคยรอ สติกเกอร์สีขาวที่เขียนว่าเฮามีกันก็พอเป็นหยังสิจำบ่ได้ละน้องเองกับมือจำได้ทุกคำ สาวบ้านคุณคำยังจำทุกอย่าง เคยเจ็บกะสางบ่ได้หวังดึงอายกลับลำขอแค่ย้ำห่างให้ยื้อขอทำแน่จากคำว่าแฟนเก่าสาวบ้านคุณคำเป็นจังใดสำบายดีบ่ ทะเบียนรถจอกอ คำมวลน้องจำได้ดีเห็นขับผ่านหน้าบ้านหลายทีทางเลขสิบสองที่น้องเคยรอ สติกเกอร์สีขาวที่เขียนว่าเฮามีกันก็พอเป็นหยังสิจำบ่ได้ละน้องเองกับมือจำได้ทุกคำ สาวบ้านคุณคำยังจำทุกอย่าง เคยเจ็บกะสาบ่ได้หวังดึงอายกลับลำขอแค่ย้ำห่างให้ยื้อขอถามแน่จากคำว่าแฟนเก่าสาวบ้านคุณคำเป็นจังใดสำบายดีบ่ ขอบคุณค่ะ
สดสดจากบาทนะครับพี่น้องครับ
สดๆให้ลูกสาวแม่เจี๊ยบเนี่ยค่ะ
อ่า สดสดให้ลูกสาวแม่เจี๊ยบพี่น้องอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะพวกนี้เขาเป็นบ้าอีหยังพักกันเล่นอีหยังกันพิลึกพิเล่น นะครับเมื่อคืนนี้เราเล่นเพื่อน้องธิดาลาว นะครับก็คือน้องธิดาลาว เป็นครบรอบวันเกิดอายุสิบสองปีเต็ม นะครับครบรอบเพิ่น มื้อนี้ครับพี่น้องหูเพราะว่าทำไมเราถึงจัดแบบนี้ เพื่อที่จะเป็นของขวัญให้กับแม่เจี๊ยบเช่นกันนะขยับมานี่สิขยับมาไม่เห็นเออ เพราะว่า วันนี้ครับ รับน้องได้บอได้สามหมื่นครับพี่น้องครับ
สวดๆให้เจ้าของเนี่ยค่ะ
เอ
บ่ได้สวดๆให้แม่เจี๊ยบเด้
อ มาเล่น
สวดๆให้ทุกคนนะคะ
อ่า วันนี้นะครับเราอาจจะเล่นไม่มืออาชีพเหมือนกับที่วงใหญ่ๆหรือว่าคนที่เขามีประสบการณ์ในการเล่นแต่เราก็อยากจะนำเสนอแบบใหม่บ่ให้พี่น้องได้เครียดเนาะนะครับนี่คือพลังใจอันงดงามของพี่ของน้อง
อาจารย์ฟู่คะ
นะครับครับผม
แก่ค่ะบ่เป็นสามหมื่นวิวเด้
สามหมื่นเท่าไหร่
สามหมื่นกว่ากว่าเด้ค่ะอุ้ยเนาะเขาอยากอ้างเนาะ
กว่ากว่าเพื่อนเพื่อ อยากอ่าง <laughs> อันนี้โฮบอกว่านี่คือพลังน้ำใจนี่คือพลังความรักพลังที่ อันบริสุทธิ์จากพี่น้องบ้านศรีวิไลเฮาที่มอบให้กับบ้านศรีวิไลของเจ้าของ นะครับโดยเฉพาะทุกผลงานเพลงนะครับที่ทุกผลงานเพลงทุกศิลปินนะครับที่บ้านศรีวิไลเฮาปล่อยออกไปพี่น้องซอยกันสนับสนุนโดยเฉพาะแฟนเก่านากายตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
หลายแสนเลยดิ
โอ้คือว่าอ่างคักเถอะเนาะเนาะ
จะเป็นเกย์ทับ
คือเกทับเถอะเนาะ
ยักษ์เท่าไดแสนน่ะก็ได้
อัน อันได้สามล้านวิวแล้วแต่ว่าอย่าหยุดอยู่สำนีนะค่ะ
อย่าหยุดเด้อ
เอาให้ไม่ได้แสนวิวนะเพิ่นนะบัดนี้
อ่า
หนึ่งเดือนหนึ่งแสนวิวนะคะสองเดือนหนึ่งล้านวิวนะคะ
อ่า
ของของ
เพื่อนแล้ว
ของ
อ่า
ของข่อยเอาหนึ่งล้านเด้อ
<laughs> ตอนนี้ครับน้องปรารถนาก็เดินทางมาใกล้จะถึงครึ่งล้านแล้ว
นะคะ
นะครับสำหรับเพลงแฟนเก่านากายด้วยความหักความเมตตาของพี่ของน้อง นะครับที่ให้โอกาสลูกๆบ้านศรีวิไลเฮา นะครับบ่ว่าสิเป็นแม่เจี๊ยบบ่ว่าสิเป็นน้องปลาดบ่ว่าสิเป็นศิลปินทุกคนครับน้องโดยเฉพาะน้องธิดาลาวนะครับได้ความหักความอุปการะคุณได้รับความอบอุ่นจากพี่จากน้อง อย่างท่วมท้นเลยทีเดียว นะครับ
เอ็มเอ็ม วี กับไลลิกเก้าล้านหนึ่งแสน
อืม โอ้เพลงไหนครับ
แฟนเก่านากาย
แฟนเก่านากาย
ป้า
เก้าล้านหนึ่งแสน ฮะ
เอาเจ้าของเพลงบ่หูจักหัวก็หูเมือ
เอ็มวีกับไลลิกรวมกัน
หัวก็หูเมือ้
โอ
ป้าหัวก็หูเมือเอาเด้าฟ้ากันนะลูกเอาเด้าฟ้าจักบาทกันนะ
ป๊า ดอ่ะ อ่ะเดาสามสั้นกันนะเดาสามสั้นมากันนะอ่ะเฮ้ยเฮ้ยมีเอ้ยเอา
เด้าฟ้าลูกเด้าฟ้าเร็วๆเร็วๆขอบคุณค่ะ
เอา เฮ้ยเอา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเร็วๆ
ขอบคุณค่ะ
ข่อยเดาบ่ถึงข่อยขาสั่น
พี่น้องครับพี่น้องเห็นความหักความเมตตาเห็นพลังใจอันงดงามของเจ้าของเราไป
โอ้ย อัน
นะครับ
ถ้าหนึ่งเดือนแม่เจี๊ยบได้หนึ่งแสนวิวแม่เจี๊ยบกับสีเดาฟ้าให้เบิ่งคือกันเอา
เออ
เออคันคันได้หนึ่งแสนวิวสีเดาฟ้าคือกันเหลา
ตอนนี้ เดาสามสั่นคือกันแม่นบ่
<laughs> เดาสามสันคือกันนะ
เออ เขาไม่มาหน้าไม่บานส่งข่าวมาแล้วว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน วิว
ส่วนๆให้เจ้าของอีกนะคะ
โอ้โหแล้วเพลง สงครามกับความรักล่ะเท่าไหร่นี่ผู้ใดเขาไปเบิ้งมาให้แน่เอา
อาจารย์คะ
สงครามกับความรักครับ
ฝ่าบ่ทรงได้เท่าไหร่ค่ะ
ฟ้าบ่ทรงเบาแห้งบ่ได้ว่าสั่นมามันไกลที่เดินทางเขาลักแสนแล้วฟ้าบ่ทรง
โอตี อาจารย์คะ
เออ ครับ
ออกมาโดนปันไดแล้วค่ะ
ออกมาได้ประมาณจักสามสี่หมื่นนี่ละ
อุ้ยแมนอยุติ
โอ้ สงครามกับความรักได้แล้วสองหมื่นห้าครับพี่น้องครับป้า ที่ตัว โอ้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 อย่าลืม หมูขางเด้อน้องที่ได้
จากเก็บ
กินอยู่เด้อแม่เจี๊ยบนั่นว่าสันว่าได้สามหมื่นแล้ว
อัน อันไม่เจ็บขอเวลาจากอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวพ่อคะตอนนี้ซ่อมรถเบิดแล้วค่ะหมูค้างนั่นกินปลาทูเข้มไปก่อนเด้อค่ะเด้อ
เออ กินมาทุก
มันหนักออกยากเด้อค่ะ
<laughs> ซ่อมรถเบิดแล้วค่ะกินปลาทูเข้มไปก่อนนะคะอันหมูค้างนี่เส้นได้จากอาทิตย์หนึ่งก่อน
เออเนาะ วันนี้สองวันนะครับ
ถ้าเงินเดือนผู้เฒ่าออกซะก่อนเด้อยังกินหมูค้างก็ได้
<laughs> สองวันนี้ครับเราทำเพื่อที่จะ เป็นการขอบคุณ พี่ๆน้องๆบ้านศรีวิไลเฮา นะครับแทนคำขอบคุณแทนทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่น้องมอบให้ด้วยความหักด้วยความแพง
เล่นขี้ต้มบักคักเลยติ
นะครับโดยเฉพาะความหักที่บริสุทธิ์ที่พี่น้องหยิบยื่นมาให้ มันเปรียบประหนึ่งว่า อ้อมกอดออนไลน์ที่เฮาได้รับอ้อมกอดออนไลน์ที่เฮาได้สัมผัส ความหักความแพงจากใจพี่น้องที่เฮาได้หูได้เห็นเมื่อนี้มันงดงามแห้งครับพี่น้องครับ งดงามและเบ่งบานที่สุดในใจของพวกเราพวกเราสัมผัสได้ถึงความรักของเพื่อนๆที่หยิบยื่นมาให้ด้วยใจอันบริสุทธิ์เมื่อนี้ครับ ถือว่าเป็นการขอบคุณพี่น้องต่อจากนี้ไปครับเฮาสิให้หมอลำเจี๊ยบ กับน้องปรารถนาเนี่ยร้องเพลงแบบม้วนๆสู่พี่สู่น้องเขาฟังจัก เอา หมอลำเจี๊ยบเอาสัก สามเพลง หมอลำปรารถนาเติมอีกสองเพลงให้เป็นห้าเพลงก่อนที่เฮาจะพอกับน้องธิดาลาวศรีวิไลครับพี่น้องครับ เอา
ส่วนส่วนให้เจ้าของจักบาทเนี่ยค่ะ ขอบพระคุณสำหรับนะคะสามหมื่นกว่าวิวที่มอบให้รับน้องในบอนะคะและแม่เจี๊ยบก็หวังว่านะคะมันยอดวิวนี่ก็สิไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนฮอดล้านวิวเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
อ่า
ที่สนับสนุนนะคะบ้านศรีวิไลของเราด้วยดีเสมอมานะคะขอบพระคุณทุกๆแรงเชียร์แรงใจนะคะบรูสิกล่าวเข้ามาขอบคุณจักเทือนะคะจังสีเหมาะสมกับน้ำใจที่พ่อแม่พี่น้องมอบให้บ้านศรีวิไลของเฮามานะคะมีแต่เสียงหลองเสียงล่ำเนี่ยละเนาะความมวลความซืนนะคะอยากให้พวกเฮาเป็นจังไดกะบอกนะคะอยากให้เป็นผู้งามกะสิเฮ็ดให้อยากให้เป็นผีบ้าคือมื้อนี้กะสิจัดให้นะคะเพราะว่าเราถนัดมากนะคะ
แม่นค่ะ
บ่บ่แม่นเล่นสมบทบาทเด้หมู่ข่อยเกินบาท
เป็นจังสีตะใดค่ะเป็นบาทตะใดนะคะแต่คันให้เฮ็ดคันให้เป็นผู้งาม
เฮ้ย เรา